สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เสียงเข้าไหม นี่เราต้องมีแบบความไลฟ์สด
เราต้องเช็ค
test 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 ครับผมโอเคสวัสดีครับลูกเพจ
ครับ
ทุกท่านนะครับผมถึงแม้ใครยังไม่เข้ามาแล้วก็กำลังที่เข้าดูอยู่นะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมเซลโอโจครับ
ครับ ผมเซลโจอี้ครับ
ครับผมวันนี้เราอยู่ที่อีซูซุสยามซิตี้สาขาเกษตรนวมินทร์ของเรานั่นเองนะครับ
ครับผมวันนี้เราจะพา ลูกค้าไปชมรถอะไรดีครับ
นี่เลยครับด้านหลังผมครับเจ้า Highlander X Series สีเทาไอโอเปกนะครับหรือสีเทาแลมโบของเรานั่นเองนะครับสีใหม่ล่าสุดเลยนะครับตัวนี้ model year 2023 ครับพี่
คุณโจ้ครับรถคันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 957,000 บาทครับตัวนี้เป็น4ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดาถ้าเป็นออโต้เท่าไหร่ครับผม
ถ้าเป็นออโต้อยู่ 992,000 บาทครับ
992,000นะถ้าเป็นสีขาวก็เพิ่มอีก 7,000 บาท
ใช่ครับผมก็คือสีขาวจะบวกเพิ่ม 7,000 บาทนะครับทั้ง2 segment เลยไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้หรือว่าเกียร์ธรรมดา
ครับผม เราพาท่านลูกค้าไปดูส่วนต่างๆของรถกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างนะครับที่แตกต่างจากรุ่นธรรมดา
มาเลยครับพี่ มาเลยครับนี่เลยครับเดี๋ยวโจเชิญด้านนี้เลย
โอเคครับ
นะครับเชิญเลยนะครับตัวเจ้า X Series เนี้ยถ้าเกิดจะเบื้องต้นเทียบง่ายๆนะครับก็คือเทียบจากเกรด
ครับผม
Z ของเรานี่เอง
อืม
ก็คือ Highlander Z นะครับก็คือสามารถเทียบรุ่นตรงนี้ได้นะครับคือเขาเอา
ครับผม
Highlander Z ตัวนั้นอะมาปรับแต่ง
เอามาแต่งหน้าทาปากพูดง่าย
แต่งหน้าทาปากให้กลายเป็นรุ่น X Series นั่นเองครับผม
ๆที่แตกต่างหลักๆมีอะไรบ้างครับผม
ที่แตกต่างหลักเลยนี่เลยครับ แดงแยงตามากครับผมคือโลโก้นั่นเอง
โลโก้สีแดงนะครับ
โลโก้สีแดงนะครับ
ทาลิปสติก
ทาลิปสติก อันนี้เหมือนเติมปากเนาะ
เหมือนทาลิปสติก
เติมปากทาปากอะไรอย่างงี้นะครับ สวัสดีคนดู4คนด้วยนะครับนี่เลยครับ X Series นะครับ แล้วก็ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยนี่เขาเรียกสเกิร์ตครับ
สเกิร์ต
สเกิร์ตชุดหน้า สเกิร์ตชุดหน้านะครับ ก็จะเป็นตัวแบบเขาเรียกนะคาร์บอน
Kevlar
Kevlar เนาะเป็น Kevlar นะครับ ก็คือเป็นชิ้นนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น Kevlar เข้ามานะครับผม นี่
ก็มีสติกเกอร์ด้านข้างใช่ไหมครับ
แล้วก็สติกเกอร์นะครับพาดตรงนี้แล้วก็ด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลายใหม่
ครับผม
จากปกติแล้ว model year 22 จะเป็นลายขีดๆอย่างนี้ แต่อันนี้ก็เปลี่ยนลายใหม่ครับ เป็นลายข้าวหลามตัด หรือลายหรือแบบลายเพชรเนาะประมาณนี้เนาะพี่โจเนาะ
สวยงามมากครับ ครับใช่
นี่นะครับ นี่ก็แต่งขึ้นมานะครับผม และนี่เลยอีกตัวหนึ่ง ล้อแม็กครับ
ล้อแม็ก อันนี้เป็นขอบ 18 ครับผม
อันนี้ขอบ 18 ใช่ครับ ขอบ 18 สีดำเงา
ครับ
นี่
รับด้วยยาง 265 60 R18 นะครับของ Bridgestone
ก็คือ ของ Bridgestone ไซส์นี้ก็คือไซส์
มาตรฐานอยู่แล้ว
ขับนุ่ม นะชุดนี้นุ่มเงียบขับสบายนะครับผม
ขับนุ่ม
นี่ครับ
นี่
ขาดไม่ได้เลยนะ
สวยสวยมาก เฉพาะ
X
รุ่นเฉพาะ
X นี่
X Series เท่านั้น
เฉพาะ X Series เท่านั้นนะครับ
ใช่ครับ
ที่จะมีโลโก้แปะแบบนี้
แล้วก็มี sport bar
<coughs> ปอดมาด้านหลังนี่นะครับ
นี่
เดี๋ยวเราดูภายนอกก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยไปเติมเพิ่มเติมด้านในนะครับผมนี่ก็มาจากโรงงานเลยนะครับ
ได้ เอกลักษณ์เฉพาะเลย
มีลูกค้าหลายท่านถามว่า อยากซื้อ Hi-Lander ธรรมดาไป พ
จะไปี่ใส่
อยากได้ตัวนี้จังเลยอ่ะ มีขายไหมโหต้องเรียนตามตรงเลยว่ามันมาจากศูนย์เลยครับผม
มาจากโรงงานเลยเนาะ
ใช่มาจากโรงงานเลยนี่ครับ
ใหม่นะ แต่ว่าราคาใช้ได้
ราคาแบบ
นะครับ
ราคา
ยิ่
<laughs>
แจ๋ว
งกว่าเครื่องเขาเครื่องอะไรนะเทือกเขาเอเวอเรสต์อีกนะครับผม นี่ก็เป็นลายสติกเกอร์ด้านหลังนะครับ
ครับแล้วก็ liner นะครับ
ลบขอบ
โลโก้ของดีแม็กจากโรงงานเลยเหมือนกัน
liner ลบขอบจากโรงงาน D-Max นะครับผม
โจ้ถือไกลๆพี่
ครับ
นี่ครับ แล้วก็นี่โลโก้ X Series ด้านหลังนะครับผม แล้วก็ นี่ Isuzu นี่เป็นโลโก้แดงนะครับผมถ้าเกิดเป็นตัวธรรมดาก็จะเป็น
ครับผม นี่ของแท้ๆเลยดั้งเดิมเลย
ใช่จะเป็นสีเงินแบบนี้
ครับ
นี่ กล้องถอย
สติกเกอร์
สติ๊กเกอร์กล้องถอยนะครับ นี่ก็ดูรอบๆคันนะครับ ส่วนใหญ่ X Series ของเราจะเน้นเป็นดำตัดแดง
ครับ
นะครับ จะยืนพื้นด้วยดำและตัดด้วยขอบแดง
ไหนดูข้างในหน่อย
เราดูข้างใน นี่แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับตัว
ครับผม
X Series จะเป็นกุญแจ keyless ก็คือสามารถกดจากตรงนี้ได้เลยในการเข้าออกรถนะครับ
ก็คือเราพกกุญแจมาปุ๊บกดตรงนี้ได้เลย
ใช่ครับ ซึ่งถ้าเกิดมีรูนี้เมื่อไหร่ ข้างในต้องเป็นปุ่ม Push Start ครับ
โอเคครับผม
นี่เลยเชิญชมด้านในเลย
มีลูกค้าถามมาว่า X Series มีกี่สีครับ
X <coughs> Series มีทั้งหมด 3 สีครับผม หลักๆเลย สีขาวสีดำ
แล้วก็สีนี้เลย
นะครับผม แล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมาเป็นสีเทานะครับผม
เท่าอะไร ครับผม
ตรงนี้ก็คือว่าสีใหม่ใช้ไล่กว่าเดิม สวยถูกใจวัยรุ่นนะ
ครับสี เทาไอไลน์โอเปก
<coughs> มีลูกค้าหลายท่านสอบถามมาค่อนข้างเยอะครับนะ นี่เลยครับ เห็นไหมพี่ ยืนพื้นด้วยดำ
ใช่ครับ
แกะให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ตัดด้วยขอบแดงได้เลย
ได้ครับผม
นี่ครับ อยากได้แบบไหนครับ แบบทนุถนอมหรือว่าแบบ กระชากเลยเอาทนุถนอมพอนะครับผมลดลูกค้า
ทะนุถนอม อันนี้รถพี่โจถามรถลูกค้าใคร
อันนี้เป็นรถลูกค้าใครเอ่ย
นี่เราลูกค้าผมเองครับ
<laughs>
ขนาดนี้
โจเองนะครับ
ไม่ค่อยเตรียม
<laughs> ไม่มีอะไรเตรียมมาครับ
ไม่ค่อยเตรียมเลย
คันนี้ดาวอยู่ 400,000 บาทครับ
โอ้
ลูกค้าดาวเยอะ
แต่ถ้าเริ่มลูกค้าทั่วไปเริ่มต้นจริงๆเท่าไหร่ครับผม
ก็ถ้าคนเคยมีประวัติการผ่อนมาก่อนนะครับ ก็สามารถเริ่มได้ 10% ได้เลย
10% ก็ 90,000
10% ก็ประมาณ 90,000 กว่า หรือว่าทำซับดาว
ถ้า ซ้ำดาว
แต่จริงๆแล้วเราก็มีโปรตัวนี้อยู่ก็อยู่ราวๆประมาณ 2-3 หมื่นก็ออกรถได้นะครับ
โอเคประมาณ 30,000 กว่าก็ออกรถได้แล้วนะครับ
ใช่ก็มี X Series แบบเท่ๆไปขับได้เลยนะครับผม นี่เลยครับ ภายในก็จะประมาณนี้ มี
สัญลักษณ์อยู่ตรงนี้นี่เองสีแดง
โอ้โห นี่เลยครับ โลโก้แดง
แล้วก็ตรงนี้ครับตรงเบาะ
แดงมันแกงพะแนงเลยนะพี่นะ <laughs>
ใช่ครับสวยตรงเบาะนี่สวยมาก
เบาะอะไรฮะเบาะอะไรฮะเนี่ย
เบาะคูแม็ก
นี่เป็นเบาะ คู่แม็ก นี่ แต่ก่อนจะเป็น หนังธรรมดา หนังเจาะรูธรรมดาครับ
ครับผม
ตัวนี้ก็ 23 ก็เชนขึ้นมาให้มันเป็นคู่แม็กนะ
ดีไซน์เป็นยังไงฮะดีไซน์เบาะ
ดีไซน์ก็โฉบเฉี่ยว
สวย
สวย
ดำดำเดินด้ายแดง
สวย
ดำด้ายแดง
ดำเดินด้ายแดงนะครับ นี่ แล้วก็ ดันพวงมาลัยเลยนะ
อะไร
พวงมาลัยก็ยืนพื้นด้วยดำนะครับ ตัดขอบด้วยสีแดง ทั้งคอนโซลอะไรพวกนี้ทั้งหมดเลย
แล้วคอนโซลด้วย
ครับผม
นะครับผม
โอ้มีโลโก้
เนี่ยมีโลโก้ให้ด้วย เป็นไง สวยเท่บาดใจถูกใจไหมครับ ทุกท่าน
ผมชอบโลโก้ตรงนั้นมากเลยครับตรงผู้โดยสารนะครับที่เป็นโลโก้สีแดง
ตรงไหนครับ อ๋อข้างหน้าเลยใช่ไหมครับพี่
X Series
ถือว่าเป็นแบบจุด
เอกลักษณ์เลยใช่ครับจุดเด่นเลยสวยมาก
ดึงดูดตานะ เข้ามายังไงก็เจอนะครับผม
ครับผม
แล้วก็นี่ครับ พรมด้านบน พรมเพดานจะเป็นสีดำนะ
จะเป็นสีดำ จะดูรถแท้ไม่แท้ต้องดูตรงนี้ครับ
ใช
X Series จะมีเฉพาะสีดำเท่านั้นนะครับด้านบน
่ ใช่ถ้า X Series จะเป็นสีดำ ถ้าเป็น Highlander ธรรมดาจะเป็นสี
ใช่ครับ สีออกขาวๆเทา
ออกเทาๆเขาเรียกนะ สี ออกครีมครีม
ๆประมาณนั้น
ออกสีครีมนะครับผม นอกนั้นจะเป็นสีดำทั้งหมดเลย ก็คือเป็นของ X Series นะครับ นี่ก็มีกระจกมีอะไรให้พร้อมนะครับผม มีไฟให้พร้อมเลย
สังเกตเห็นด้านหลังมีแอร์ด้วยนะครับ
ครับพี่ ใช่ครับ ด้านหลังมีแอร์ด้วย เนื่องจากว่ามันเขาเรียกดึงพื้นฐานของตัว Z มา
ตัว Z มา
ตัว Z เราก็จะมี
ผู้โดยสาร ตอนหลังก็ไม่ต้องกังวลว่าจะร้อนหรืออะไรเงี้ยครับ
จะรอหรือเปล่าใช่ครับ แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนครับคันนี้
ครับผม
โอเค ด้านหน้าหน่อย
เชิญด้านหน้าครับ สวยไหมครับพี่โจ เนี่ย ถูกใจไหมพี่
ถูกใจมากเลย
เอาคันนั้นไป turn ไป เปลี่ยนไป
เอาไว้ก่อนเลยครับ
ใช้งานด้วย
และนี่นะครับ ตัว X Series นะครับผม มีอยู่ 3 สี ตอนนี้คือในโชว์รูมเราก็มีอีกสีหนึ่งให้ดูเนาะ
เรามีรถพร้อมส่งมอบครับ
ก็ ใช
ที่นี่มีรถพร้อมส่งมอบเลย
่ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือออโต้เรามีทั้งหมดเลยนะครับหรือว่าใครอยากมาดูรถนะครับผมก็เข้ามาที่โชว์รูมได้เลยนะครับ
มีทุกอย่างใช่ครับผม
เรามีสีขาวเกียร์ออโต้ให้ดูอยู่
ใช่ครับโชว์รูมของเราอยู่ที่ไหนครับคุณโจ
อยู่เกษตรนวมินทร์ครับตม262นะครับผม
หรือจะโทรมาสอบถามก่อนนะครับที่เบอร์โทร
ครับ
02 7628888 ครับผม
อันนี้ก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อเผื่ออยากดูรถเผื่ออะไรอย่างนี้นะครับ
ว่านัดหมายเซลล์นะครับทดลองขับอะไรได้หมดครับ
ก็สามารถเข้ามาดูได้เลย
ฝากงาน
โอเคนะครับ แล้วก็วันอาทิตย์ที่ 30
ที่จะถึงนี้ใช่ไหมครับ
วันเสาร์ก่อนขอวันเสาร์
วันเสาร์
งานไลฟ์สด
วันเสาร์งานไลฟ์สด
อ๋อ
ขอทานโทษครับ วันเสาร์งานไลฟ์สดของเรานะครับ เป็นรถกระบะเนาะ
ครับผม
เป็นรถวีคอส
วีคอส
แล้วก็เน้นกระบะนะครับ
ครับ
ก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ เข้ามาร่วมงานก็ได้
จองออนไลน์เข้ามา
หรือว่าจองออนไลน์ก็ได้
หรือว่าจองออนไลน์ก็มาก็ได้
แจกอะไร
นะครับผม แจกเลย
ทอง
ทอง
จับรางวัล
จับรางวัลมีหมวกสำหรับ
ครับ
ผู้ร่วมสนุก
นี่ก็มีเสื้อ
มีกระป๋องน้ำ
ครับ
ใช่พี่กระป๋องน้ำหนึ่งเนาะ ก็ให้ลูกค้าได้ร่วมสนุกกันนะครับ หรือว่าถ้าใครแบบจองภายในเดือนมาเป็นออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เราก็จะจับฉลากหน้าไลฟ์สดเลยนะครับผม
มีอะไรบ้างครับของรางวัล
ทอง
จี้ทอง
ที่ทองอันนี้คือได้นะครับผม
ครับผม
รอบนี้มีบัตรน้ำมันไหมพี่
บัตรกำนัลโลตัส
มีบัตรกำนัลโลตัสด้วยนะค้รับผมก็คือของแจกเราเยอะมากนะครับ
โอ แล้วก็มาดูข้อเสนอพิเศษสำหรับลูกค้าที่จองในงานก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวขออุบไว้ก่อนแล้วกันเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็วันอาทิตย์
สำหรับลูกค้าที่สนใจแล้วก็เข้ามาร่วมในไลฟ์สดหรือว่ามาที่โชว์รูมของเราก็ได้นะครับผมแล้วก็อีกอันนึง
ใช่ครับผม อีกงานหนึ่งคือวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ครับ
ที่ 30ที่จะถึงนี้
ใช่เราจะฉลอง MU-X นะครับยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทย
ว้า
นี
ปี่ที่สอง
ปีที่2ครับ 2 ปีซ้อน
ปีที่ 2 ครับ2 ปีซ้อนของอีซูซุสยามซิตี้
เรา เขาเรียกนะ
นะครับ
เราป้องกันแชมป์ไว้ได้
ครับผม
นะครับผมก็อยาก
มีงานที่ไหนครับผม
มีงานที่โชว์รูมลำลูกกาคลอง4ครับ
โอเค
นี่
ลูกค้าของสี่นะครับ 10 โมงถึง
เราก็
15.00 น.
10 โมงถึงบ่าย 3 นะครับ
ถึงบ่าย 3
พบกับคอนเสิร์ต
อุ้ยในงาน
บอยพีคเมเกอร์
โอ้สุดยอดเลยนะ
ครับ
เราก็มีกิจกรรมให้เล่นนะครับมีหลายอย่างเลยมีทั้งบ้านบอลมีอะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ
มีหลายอย่าง คือถ้าพาครอบครัวไปนี่เด็กๆไม่ต้องกลัวว่าจะไปงอแงนะครับ
ใช่ไม่ต้องกลัวเหงาเลย
ไม่ต้องกลัวเหงา
นะ แล้วมีคอนเสิร์ตบอยพีเมเกอร์นะครับ
เกอร์แล้วก็
แล้วก็มีหนิงเดอะวอยซ์
เยอะจำไม่ได้
แล้วก็มีโบโซอีกตัวตลก ก็คือแบบว่าถ้าลูกค้าท่านใดที่ออกรถไปแล้วก็สามารถร่วมงานได้นะครับเพราะว่าเราฉลองยอดขายให้กับลูกค้าด้วย
แล้วก็ ที่สำคัญคืออาหารนี่
อันนี้ที่เด็ดเลยครับก๋วยเตี๋ยวนางงาม
นี
นี่่
แล้วอะไรครับข้าวขาหมู
ไปไหนก็เจอ ข้าวขาหมูนางงามใช่ไหม
นี่ใช่ครับ
ใช่
ลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นปิ้งนางงาม
ไอติมมหาชัยอันนี้ก็ทีเด็ดเหมือนกันนะครับผมอันนี้แอบกินขอโทษด้วยนะ
นี่ ครับ
<laughs> ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูไลฟ์สดนี้นะครับผมหรือกลับมาดูไลฟ์สดเรานะครับก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับผม
มาทดลองขับรถกันนะครับ
มีทดลองขับ
มีให้ทดลองขับหลากหลายรุ่นเลย
ใช่แล้วก็ไปร่วมสนุกไปร่วมในงานกันนะครับผม
ในงานก็ไม่พลาดเช่นกันครับมีจี้ทองนะครับแจก
ใช่สำหรับลูกค้าที่จองในงานนะครับผม
นะฮะ ที่จองในงานก็สามารถจับฉลากร่วมสนุกกันนะครับว่าจะ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นจี้ทองคำหรือว่าที่พัก
ซีซัน
บัตรที่พักหัวหิน ซีแซนซันนะครับ
อันนี้ก็ลูกค้า
2วัน 1คืน
ต้องไปลุ้นเอานะ
ต้องลุ้นเอาใช่ครับ
ไม่ใช่บอกได้นะต้องลุ้นนะครับแต่เรามีให้ลุ้นแน่นอนนะครับผมโอเคถ้าใครสนใจก็โทรมาหาเราก็ได้แล้วเราเรียนเชิญไปอีกทีหนึ่งก็ได้ครับหรือใคร
ต้องลุ้นครับ เบอร์อะไรครับขออีกที่หนึ่ง
027628888 ครับ
โอเคครับผม
โอเคสำหรับวันนี้ผม โจกับพี่โจโหถุย
โจโจ
อ๋อเหรอ <laughs> โอเคครับผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ